สวัสดีครับ ขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ด คดีตัวอย่างชำระหนี้กยศ.ครบแล้ว 21 เมษายน 2564 นายนรินทร์พงษ์ จินาภักดิ์ นายกสมาคมทนายความแห่งประเทศไทยเปิดเผยว่า จากกรณีนางสาวทิพรัตน์แสงใส ลูกหนี้ได้กู้ยืมเงินจากกองทุนให้กู้ยืมเพื่อการศึกษาหรือกยศ.จำนวน 151,760 บาท และได้ชำระหนี้ตามคำพิพากษาจำนวน 201,646 บาท ให้กับกยศ.ครบถ้วนแล้ว แต่กยศ.ไม่ได้ถอนการบังคับคดีทำให้กรมบังคับคดีได้ทำการขายทอดตลาดที่ดินและบ้านของลูกหนี้โดยมีบุคคลภายนอกซื้อไปในราคา 1,650,000 บาท และผู้ซื้อทรัพย์มีหนังสือให้ลูกหนี้และบิดามารดาออกจากที่ดินและบ้านทำให้ลูกหนี้ได้รับความเสียหาย ซึ่งต่อมาลูกหนี้ได้ติดต่อขอความช่วยเหลือจากกยศ.แล้ว แต่กยศ.แจ้งว่าเป็นความผิดพลาดของลูกหนี้ไม่ไปยื่นขอถอนการบังคับคดี จึงไม่สามารถช่วยเหลือเรื่องนี้ได้นางสาวทิพรัตน์แสงใสจึงได้ร้องทุกข์ขอความช่วยเหลือจากสมาคมทนายความแห่งประเทศไทย ต่อมาเมื่อวันที่ 22 มกราคม 2564 สมาคมทนายความได้ยื่นฟ้องคดีแพ่งกับกยศ.กับพวกต่อศาลแพ่ง เป็นคดีแพ่งหมายเลขดำที่พพาน 312/2564 เพื่อให้กยศ.ทำการโอนกรรมสิทธิ์ที่ดินและบ้านคืนให้กับนางสาวทิพรัตน์และเรียกค่าเสียหายซึ่งศาลแพ่งนัดชี้2สถานในวันที่ 17 พฤษภาคม 2564 หลังจากยื่นฟ้องคดีแล้วกยศ.ได้แสดงความรับผิดชอบและเยียวยาความเสียหายให้กับลูกหนี้โดยได้ดำเนินการซื้อที่ดินและบ้านคืนจากผู้ซื้อทรัพย์ในราคา 2,500,000 บาทแล้วโอนกรรมสิทธิ์ที่ดินและบ้านให้กับนางสาวทิพรัตน์เป็นที่เรียบร้อยแล้วเมื่อวันที่ 15 มีนาคม 2564 หลังจากนั้นเมื่อวันที่ 16 มีนาคม 2564 สมาคมทนายความจึงได้ยื่นคำบอกกล่าวขอถอนฟ้องคดีแพ่งดังกล่าวโดยศาลแพ่งมีคำสั่งอนุญาตให้ถอนฟ้องและสมาคมทนายความได้ดำเนินการให้ลูกหนี้ได้รับเงินค่าธรรมเนียมที่ศาลสั่งคืนเป็นกรณีพิเศษจำนวน 61,000 บาทด้วยข้อพิพาทในคดีแพ่งดังกล่าวจึงยุติแล้วกรณีดังกล่าวจึงเป็นกรณีศึกษาสำหรับลูกหนี้กยศ.และเป็นตัวอย่างที่ดีให้ประชาชนทั่วไปทราบว่าเมื่อเป็นหนี้ต้องมีวินัยทางการเงินในการชำระหนี้ที่ตนเองก่อขึ้นและเมื่อชำระหนี้ให้กับทางเจ้าหนี้แล้วก็ต้องติดตามตรวจสอบเก็บหลักฐานการชำระหนี้ไว้และหากเกิดข้อผิดพลาดทางคดีแล้วก็ต้องติดตามกระบวนการพิจารณาทางกฎหมายต่างๆให้ครบถ้วนและใช้สิทธิตามกฎหมายให้ถูกต้องซึ่งกรณีนี้สมาคมทนายความได้ให้ความช่วยเหลือลูกหนี้ให้ได้รับความเป็นธรรมและได้รับการเยียวยาความเสียหายจากกยศ.เป็นที่เรียบร้อยแล้วท่านผู้ชมนะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจากมุมข่าวขอบคุณครับ